ภาพหลอนในกระจก ปาฏิหาริย์เก้าอี้ไฟฟ้า ของขวัญชิ้นสุดท้าย และกระสุนปืนปริศนา เรื่องไหนกันแน่ที่เป็นเรื่องจริง ในโลกนี้มีเรื่องราวปาฏิหาริย์อยู่มากมายนะครับ จนบางครั้งเราก็ยากจะแยกได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น วันนี้ทางช่อง Must Z ของเราจะขอนำเสนอสิ่งที่แตกต่างออกไปจากการสปอยหนังปกตินะครับ ถ้าใครเป็นวัยรุ่นในยุค 90 อาจจะเคยดูรายการนี้มา เป็นรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวเหลือเชื่อให้ฟัง และให้คนดูคิดว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นโดยได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องแต่ง แล้วตอนจบเราก็จะมาเฉลยกันครับว่าเพื่อนๆเดากันได้ถูกกี่เรื่อง ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ ตอนแรกเป็นเรื่องราวของโมนานางเอกของเรื่องที่กำลังตัดพ้อในชะตากรรมชีวิตของเธอ ชีวิตแต่งงานของเธอไม่ราบรื่น แถมเธอยังเพิ่งเสียทั้งพ่อและแม่ไปในปีเดียวกัน จนทำให้เธอมีอาการทางประสาทจนต้องนอนโรงพยาบาล ขณะนี้เธอได้กลับมาอยู่ที่บ้านของเธอแล้ว แต่เธอก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาภาพหลอน ซึ่งเธอจะเห็นภาพหลอนของหญิงสาวคนหนึ่ง โดยเห็นเฉพาะอยู่ในกระจกที่ทางเดินบนชั้นสองในบ้านของเธอ เธอจึงได้มาปรึกษาจิตแพทย์อีกครั้ง เพราะคิดว่าอาการทางจิตของเธอกำลังกำเริบ แต่หมอไม่เห็นด้วย คิดว่าเธอแค่เครียดและพักผ่อนไม่เพียงพอ และการกำจัดกระจกไปก็คงไม่ช่วยแก้ปัญหา เพราะเธอต้องเอาชนะความกลัวนั้นด้วยตนเอง และเมื่อเธอกลับบ้าน แฟนของเธอจอร์จจึงได้พยายามให้เธอเผชิญหน้ากับความกลัว โดยเดินไปดูที่กระจก แต่เธอก็ยังคงเห็นภาพหลอนของหญิงสาวในชุดนอนอยู่เช่นเดิม ในคืนหนึ่ง พายุฝนได้ตกกระหน่ำอย่างหนัก จอร์จได้โทรมาหาโมนาว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ในคืนนี้ และเธอจะต้องอยู่บ้านเพียงคนเดียว โมนาจึงได้ไปเอาผ้ามาคลุมกระจกไว้เพื่อสยบความกลัวของตัวเอง แต่กลางดึกคืนนั้น โมนาก็ได้ตกใจตื่นขึ้นเพราะมีเสียงดัง มีคนทุบกระจกบ้านเธอจนแตก โมนาจึงต้องเดินออกมาดู ทันใดนั้น โจรก็ได้เข้ามารวบตัวเธอจากด้านหลัง โมนาดิ้นรนขัดขืนจนไปชนผ้าที่คลุมกระจกออก โจรที่ชักมีดออกมาจะทำร้ายเธอได้มองเข้าไปในกระจก แต่แล้วเขาก็เห็นหญิงสาวในชุดนอนแสยะยิ้มมาให้เขา เขาตกใจจนถอยหลังไปและตกระเบียงลงมา ซึ่งนั่นก็ได้ช่วยให้โมนารอดชีวิต แต่ทว่ามันก็เป็นการพิสูจน์ให้โมนารู้แล้วว่า ไม่ใช่เธอเพียงคนเดียวที่เห็นหญิงสาวในกระจก หลังจากนั้นโจรก็ได้ถูกจับตัวได้ และให้การกับตำรวจเกี่ยวกับผู้หญิงในกระจก หลังจากที่ตำรวจได้สืบประวัติโจร ก็ได้พบว่าเขาได้หลบหนีมาจากคดีฆาตกรรมหญิงสาว ทว่าเมื่อหนังสือพิมพ์ได้ลงรูปเหยื่อของโจร โมนาก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือหญิงสาวที่เธอเห็นในกระจก และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่เจอภาพหลอนในกระจกอีกเลย เรื่องที่ 2 ณ เรือนจำแห่งรัฐ เรมอนด์ชายผู้ถูกกล่าวหาในคดีฆาตกรรม เขาถูกตัดสินประหารชีวิต ซึ่งในสมัยนั้น การประหารใช้เก้าอี้ไฟฟ้าในการประหาร ทนายของเขาถึงแม้ว่าจะเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของลูกความของเขา แต่จากการว่าความเป็นครั้งแรกทำให้เขาไม่สามารถโน้มน้าวลูกขุนให้เชื่อถือได้ เรถูกกล่าวหาว่ายิงปืนฆ่าคนในร้านสะดวกซื้อจากพยานผู้เห็นเหตุการณ์2คน เขาไม่สามารถหาหลักฐานมาแก้ต่างได้ และอาวุธที่ใช้ในการฆ่าคนนั้นก็ยังไม่ถูกค้นพบ กระนั้นเขาก็ยังถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ในวันนี้เรได้ถูกนำตัวไปยังเก้าอี้ไฟฟ้าเพื่อทำการประหารชีวิต แต่เมื่อถึงเวลาประหาร เจ้าหน้าที่สับคันโยกลงเพื่อปล่อยไฟฟ้า ทว่าเครื่องกลับไม่ทำงาน ถึงแม้ว่าจะลองสับคันโยกถึง2ครั้ง เรจึงได้ถูกนำตัวกลับไปที่ห้องขัง และยืดเวลาการประหารไปอีก 24 ชั่วโมง และถึงแม้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบตลอดทั้งวัน พวกเขาก็ไม่สามารถพบจุดบกพร่องในระบบไฟฟ้าได้ ซึ่งในเวลาเดียวกันกับที่การประหารล้มเหลวนั่นเอง ก็มีอาชญากรรมเกิดขึ้น และตำรวจที่ถูกเรียกตัวไปจับกุมโจรนั้น ก็เป็นคนเดียวกันกับที่ทำคดีของเร และเขาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าโจรที่จับได้นั้น มีหน้าตาที่คล้ายกับเรอย่างมาก และก่อนที่การตรวจสอบอาวุธจะเสร็จสิ้นด้วยซ้ำ โจรก็ได้รับสารภาพว่าเขาคือผู้ร้ายในคดีฆ่าคนตาย ที่ทำให้เรต้องถูกจองจำก่อนถูกตัดสินประหารชีวิตถึง 6 ปี และนั่นทำให้เรได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระก่อนวันเกิดครบรอบ 50 ปีของเขา เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องราวของนักร้องสาวผิวสีคนหนึ่ง เธอมีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรทำให้เธอต้องออกไปแสดงข้างนอกบ่อยครั้ง สามีอีกทั้งยังเป็นผู้จัดการของเธอ และลูกสาวของเขาชื่อมอลลี่ จึงมักต้องอยู่ด้วยกันที่บ้านเพียง2คน และในวันหนึ่ง ก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่บ้าน คุณพ่อจึงได้บอกมอลลี่ว่าเธอจะได้ไปนิวยอร์กกับแม่ของเธอในงานแสดงคอนเสิร์ต หลังจากนั้นเขาก็ฝากลูกสาวไปส่งจดหมาย ต่อมาโทรศัพท์ที่โต๊ะทำงานคุณพ่อก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขารับสายและพบว่าเป็นวิกกี้ เขาบอกว่าสัญญาณไม่ชัดเจน เขาแทบไม่ได้ยินวิกกี้เลย และเขาก็แปลกใจ เพราะวิกกี้มีคิวที่จะต้องขึ้นเครื่องบินไปแสดงที่ต่างเมือง แต่เธอบอกว่าเที่ยวบินของเธอถูกยกเลิก และก็ได้นัดให้เขาไปหาที่คลับเล็กๆใกล้สนามบิน ซึ่งพวกเขาเคยมากินด้วยกันตั้งแต่สมัยที่เธอยังไม่มีชื่อเสียง และเธอมีของขวัญที่จะให้เขา เมื่อเขาขับรถมาถึงร้านดังกล่าว ร้านกลับดูเหมือนจะปิดแล้ว แต่คุณพ่อก็คงคิดว่าไม่มั้ง ก็แฟนของเขาเพิ่งโทรมานัดมาที่นี่เมื่อไม่นานมานี้นี่นา และเมื่อเดินไปที่ประตูร้าน เขาก็พบว่ามันไม่ได้ล็อก เมื่อเข้ามาในร้าน เขาก็เดินไปนั่งที่โต๊ะประจำที่พวกเขาเคยนั่งด้วยกัน แต่ในร้านกลับไม่มีคนอื่นอยู่เลย ต่อมามอลลี่ก็เดินเข้ามาเช่นกัน และบอกว่าแม่ของเธอโทรหาและนัดเธอมาที่นี่ เธอบอกว่าเธอไม่ได้มานานแล้ว แต่จำได้ว่าพ่อแม่ของเธอเคยพามาที่นี่บ่อยๆ สมัยที่เธอยังเป็นเด็ก พ่อเธอจึงบอกว่า เพราะที่นี่เป็นที่ที่เขาและวิกกี้มาออกเดทกันเป็นครั้งแรก และที่นี่ทำให้เขารู้ว่าเขาตกหลุมรักเธอ มอลลี่จึงถามพ่อว่าไม่กังวลเหรอที่แม่ประสบความสำเร็จได้รับจดหมายจากแฟนๆแล้วยังต้องเดินทางบ่อยๆอีกพ่อจึงบอกว่าพวกเขาไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วมอลลี่ก็เล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอได้มอบต่างหูให้เธอครั้งแรกที่นี่แต่เธอก็ได้ทำมันหายไปและเหลืออยู่เพียงแค่ข้างเดียวจากนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามาที่มือถือของพ่อระหว่างที่พ่อเธอรับโทรศัพท์อยู่ มอลลี่ก็พบต่างหูของเธอตกอยู่และรีบไปบอกพ่อด้วยความดีใจ แต่พ่อของเธอหลังวางโทรศัพท์กลับบอกว่าวิกกี้โทรหาเขาตอน 11:59 น.แล้วมอลลี่ได้รับโทรศัพท์จากแม่ตอนกี่โมงเธอจึงตอบว่าก็คงประมาณ 11:30 นมั้งทำไมล่ะคะ พ่อจึงบอกว่าเครื่องบินที่วิกกี้ขึ้นไปแสดงคอนเสิร์ตตกตอนเวลา 10:30 นคุณพ่อจึงเข้าใจว่าของขวัญที่วิกกี้อยากมอบให้เขาก็คือการพาครอบครัวมารวมกันในร้านแห่งความทรงจำเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องที่ 4 ชารอน เธอมักทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เสมอแม้แต่ช่วงเวลาพักเบรก และเมย์เพื่อนในที่ทำงานของเธอซึ่งสนิทกับชารอนมากจนเป็นเหมือนพี่น้องกันวันนี้เมย์ก็ได้มาชวนชารอนไปงานปาร์ตี้วันวาเลนไทน์แต่ชารอนบอกว่าเธอจะขอทำงานให้เสร็จก่อนแต่เมย์ก็ยืนยันว่าเธอควรไปพักและกลับไปงานฉลองวันครบรอบแต่งงานของเธอ ชารอนจึงได้เอาตั๋วเครื่องบินไปปารีสออกมาโชว์และบอกว่าเธอจะเซอร์ไพรส์แฟนของเธอด้วยการมอบตั๋วเครื่องบินไปฉลองฮันนีมูนที่นั่นให้ และเธอก็ได้ตกลงที่จะกลับบ้านเร็วกว่าปกติในวันนี้ แต่เมื่อเธอกลับไปถึงหน้าบ้านชารอนก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ เมื่อเธอสังเกตเห็นว่ามีรถตำรวจจอดอยู่ที่หน้าบ้านของเธอ เมื่อเธอเข้ามาในบ้านเธอก็ได้ตะโกนเรียกชื่อแฟนของเธอแต่เขาก็ไม่ตอบเมื่อเธอเดินขึ้นบันไดมาก็พบเสื้อผ้าของเขาถูกถอดอยู่ตามขั้นบันไดแต่มันไม่ใช่เพียงแค่นั้น มันยังมีเสื้อผ้าคนอื่นถูกถอดอยู่ด้วย สามีของเธอชื่อจอห์นเขาเป็นตำรวจและเขามีหน้าที่ฝึกสอนตำรวจคนอื่นเขาได้พาเพื่อนร่วมงานของเขามานอนที่บ้าน จอห์นได้ยินเสียงผิดปกติตำรวจหญิงเลยบอกว่าหรือเมียของเขาจะกลับมา แต่จอห์นบอกว่าไม่มีอะไรหรอกยังไงชารอนเมียของเขาปกติก็ไม่กลับมาบ้านก่อน 6 โมงเย็นอยู่แล้ว ชารอนที่ยืนอยู่หน้าห้องได้ฟังก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจ จอห์นยังได้ยินเสียงผิดปกติอยู่เขาจึงได้บอกชู้รักของเขาว่าเขาจะออกไปตรวจดูแต่ชารอนก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดี เธอได้ไล่จอห์นออกไปจากบ้านแล้วยังได้คว้าปืนของเขามาขู่อีกด้วย ตำรวจหญิงจึงหยิบปืนขึ้นมาเล็งไปทางชารอนบ้างจอห์นเห็นดังนั้นจึงเข้าไปแย่งปืนกับชารอนและแล้วปืนก็ลั่นใส่ชารอนเธอเสียชีวิตทันทีแต่ด้วยความที่เขาเป็นตำรวจเขาสามารถกลบเกลื่อนหลักฐานทุกอย่างและลอยนวลไปได้แต่เมย์ที่สนิทกับชารอนมากก็รู้ว่าเพื่อนของเธอไม่มีทางฆ่าตัวตาย และก็ได้รอที่จะกลับมาแก้แค้นให้เพื่อนของเธอ และวันหนึ่งขณะที่จอห์นกำลังทำสวนอยู่ เมย์ก็ได้แอบดูที่ข้างรั้ว และได้ถือปืนมาเล็งใส่จอห์นแต่เธอก็ดันเล็งพลาดไปถูกต้นไม้เข้า และด้วยเสียงเครื่องตัดหญ้าที่ดัง จอห์นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนยิงปืนใส่เขา ต่อมา จอห์นและชู้ของเขาก็ได้แต่งงานกัน และเมียใหม่ของเขาไม่ชอบต้นไม้ของชารอน เธอจึงได้บอกให้จอห์นไปตัดมันออก จอห์นได้นำเลื่อยไฟฟ้ามาตัดมัน แต่ทว่าในระหว่างที่เขากำลังตัดมันอยู่นั้น เขาก็ได้ร้องออกมาและล้มตัวลง ตอนแรกแพทย์ก็คิดว่าเป็นเพราะโรคหัวใจ แต่เมื่อเลือดเริ่มไหลออกมาจากอกเสื้อของเขา ความจริงจึงเปิดเผยว่า แท้จริงแล้ว ใบมีดของเลื่อยไฟฟ้าไปตัดโดนลูกกระสุนปืน จนทำให้มันถูกดีดออกมาและทะลุเข้าไปในอกของจอห์นจนเขาเสียชีวิต เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเหลือเชื่อสี่เรื่องของเราในวันนี้ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องจริง เรื่องไหนเป็นเรื่องแต่ง เรามาฟังเฉลยกันเลยครับ กับเรื่องราวที่ 1 เรื่องราวของหญิงสาวที่เห็นภาพหลอนในกระจก เพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเรื่องนี้มันเหลือเชื่อเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริง เพื่อนๆคิด ผิดแล้วครับ เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงครับ ส่วนเรื่องที่ 2 เรื่องราวของนักโทษประหารที่รอดชีวิตมาได้เพราะการขัดข้องของระบบของเก้าอี้ไฟฟ้า การขัดข้องถึง2ครั้งของเก้าอี้ไฟฟ้าในวันเดียว จะเป็นไปได้หรือนี่ มันเรื่องเหลือเชื่อมากเกินไปใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆคิดแบบนั้น เพื่อนๆคิดถูกแล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา และเรื่องที่ 3 เรื่องราวของนักร้องสาวที่ต้องการมอบของขวัญชิ้นสุดท้าย ให้กับครอบครัวด้วยการมารวมกันในสถานที่แห่งความทรงจำ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งขึ้นครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นเรื่องจริง เพื่อนๆคิดผิดนะครับ เรื่องนี้แต่งขึ้นมาล้วนๆนะครับ และเรื่องที่ 4 เรื่องราวของกระสุนที่ฝังอยู่ในต้นไม้ที่ได้มาทวงความยุติธรรมให้กับหญิงสาวผู้มีโชคชะตาอาภัพ เรื่องนี้มันดูเหลือเชื่อมากใช่ไหมครับ แม้แต่แอดมินผู้ชายเองก็คิดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นแน่ๆ แต่ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณคิดผิดแล้วครับ เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นโดยได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทายถูกกันไปกี่เรื่อง และถ้าเพื่อนๆชอบรายการแนวนี้ ทางช่องของเราก็จะหาโอกาสนำมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ